สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่2นะคะที่คุณครูจะมาสอนเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2นะคะกรณีที่ตัวเลขมันจะยากขึ้นนะคะก็คือสัมประสิทธิ์นะคะหน้า ดีกรีที่สูงที่สุดนะคะถ้าคุณครูซูมนั่นเองก็จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นเลข1เหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะคะก็จะเป็นเลข3เลข4เลข15ส่วนตัวกลางกับตัวท้ายก็จะเป็นเลขที่ ไม่ใช่เลข1ปกติอยู่แล้วก็จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหน้าแรกเลยนะก็จะเป็นคลิปที่ ครูก็จะพูดแค่บางข้อนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะให้นักเรียนเว้นบางข้อให้นักเรียนลองไปฝึกด้วยตนเองนะคะสำหรับหน้า17ก็จะเป็นบวกหมดนะคะ หน้า18ก็จะเป็นบวกหมดนะคะเดี๋ยวครูขอปาดไปเรื่อยๆจนถึงหน้าที่มีความต่าง ทีนี้นักเรียนเริ่มมาดูที่หน้า21นะคะหน้า21เนี่ยครูไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ผิดแบบนี้นะคะคือเป็นข้อตกลงเบื้องต้นเลยในการเรียนคณิตศาสตร์ของครูเพราะว่าอันนี้ครูไม่ได้พิมพ์โจทย์ขึ้นเองนะคะครูเขียนโปรแกรมเองจากสูตรใน Excel นะคะให้มันรันมานะคะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายมันจะชนแบบนี้2อัน นะคะให้นักเรียนรู้ว่าถ้าบวกเนี่ยมันเจอกับเครื่องหมายลบเนี่ยนะตอนนี้ครูไม่ได้พิมพ์วงเล็บใส่ให้อ่านตรงนี้ว่าเป็นลบ 42x นะคะสิ่งที่ครูวงคือลบ 42x ส่วนเครื่องหมายอะไรที่ไม่ได้ซ้อนกันก็คืออ่านตามเดิมนะคะลูก อย่างโจทย์ข้อนี้นะคะลูกข้อ 112 นะคะ ถ้าครูตีกรอบโจทย์ก็คืออันนี้โจทย์ข้อนี้ก็คือ 18x กำลัง2ลบ 30x ลบ12ขอให้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะเพราะว่าครูถ้าครูมานั่งพิมพ์โจทย์เองเนี่ย error มันจะเกิดที่ครูว่าครูชอบพิมพ์โจทย์ผิดนะคะครูก็เลยให้เครื่องอะ random ให้นะคะซึ่งถ้ามัน random มาไปไปมาปุ๊บเนี่ย คือความจริงๆอะเครื่องก็ไม่ได้ random ให้โดยตรงอะครูเป็นผู้ป้อนข้อมูลไปนะคะแล้วเครื่องก็จะเป็นคนสั่งข้อมูลว่าครูป้อนไปนี้มันก็จะขึ้นอันนี้นะคะซึ่งอาจจะมีโจทย์บางข้อซึ่งซ้ำกันบ้างนะคะซึ่งหลังๆเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่ามีบวกมีลบสลับกันไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูขอเริ่มต้นมาที่ part แรกก่อนนะคะเริ่มที่ชุดที่2ก่อน อันนี้ครูก็จะมีการทดเลขไว้ข้างๆนะคะทีนี้ข้อตกลงเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่ไม่มีความรู้มาก่อนเนาะนักเรียนจะต้องดูคลิปที่1ของครูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปที่2นะคะเพราะว่าคลิปที่1เนี่ยจะเป็นหลักการแยกตัวประกอบที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนมากเพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยเป็นเลข1นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูข้อที่1ก่อนนะคะครูจะใช้พื้นที่ทดเลข บริเวณแถวนี้นะโอเคแล้วเดี๋ยวครูก็จะลบออกนะคะอันดับแรกเลยนะคะการแยกตัวประกอบเนี่ยก็คือการเขียนคำตอบในรูปของการคูณนะคะทีนี้การแยกตัวประกอบเนี่ยเป็นเรื่องพหุนามมันจะต้องติดตัวแปรนะคะเพราะนั้นเวลาเราแยกเนี่ยเราจะต้องเขียนวงเล็บรอก่อนนะคะสำหรับตั้งแต่ชุดที่2ขึ้นไปครูจะไม่ได้พิมพ์วงเล็บให้เลยต้องใส่วงเล็บรอก่อน นะคะการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2เนี่ยแยกเสร็จจะได้2วงเล็บนะคะ step ที่1นักเรียนต้องคิดก่อนนะคะว่า 3x กำลัง2เนี่ยเวลาเราแยกเป็น2วงเล็บเนี่ยอะไรเอ่ยคูณกัน2ครั้งได้ 3x กำลัง2แน่นอนก็จะเป็น 3x กับ x นะคะ 3x กับ x โอเคทีนี้ครูก็จะมาทดเลขครูจะทดเลขด้วยปากกาแดงนะคะทด โอเคนะคะปากกาแดงครูก็จะมาแล้วครูจะทดว่า 3x กับ x นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราต้องมาดูตัวสุดท้ายก็คือเลข5โชคดีมากเลยเลข5เป็นจำนวนเฉพาะกรณีที่เลข5เป็นจำนวนเฉพาะปุ๊บนะคะเราจะรู้เลยนะว่ามีแค่ตัวมันเองนะคะกับเลข1นะคะซึ่งครูจะเหวี่ยง5ไว้ข้างหลังนะคะเหวี่ยง1ไว้ข้างหน้าอันนี้เป็นการคิดคำนวณแบบกระดาษทดสไตล์ของครูสมใจนะคะซึ่งครูเอาวิธีมาจากคุณครูที่ สมัยเด็กๆเนี่ยท่านสอนครูแล้วครูเข้าใจมากวิธีนี้นะคะ นักเรียนเรียนตามนี้ไปก่อนสำหรับคนที่มีวิธีการอื่นนะคะยังไงก็ได้ครูอิสระแต่ว่าขอคำตอบให้มันเท่ากับครูนะคะโดยอิงว่าการสลับที่การคูณเป็นจริงในเรื่องนี้และการสลับที่การบวกก็คงเป็นจริงในเรื่องนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะคะแนวดิ่ง ก็คือแนวนี้นะคะครูก็จะบอกว่าให้เอา 3x มาคูณกับ1ได้ 3x นะคะแนวดิ่งเช่นเดียวกันนะคะเป็นอันหลังนะคะก็จะเป็น x คูณกับ5ได้ 5x นะคะทีนี้เราต้องการตัวกลางเนี่ยเป็นบวก8ให้สังเกตว่าครูวงเครื่องหมายบวกข้างหน้า8มาด้วยนะคะสำหรับข้ออื่นมันก็จะ vary ไปตามเครื่องหมายนะแต่ช่วงแรกๆถ้ามันบวกหมดมันก็จะ easy มันก็จะไม่ยากนะคะเพราะนั้นถ้าตรงกลางเราต้องการ 8x เราได้มาแล้ว 3x เราได้มาแล้ว 5x เพราะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายข้างหน้าเป็นบวกทั้งคู่ นะคะเพราะฉะนั้นบวก3บวกกับ5ก็จะได้บวก8นะคะก็ไม่ยากเลยนะดังนั้นครูก็จะทำการคูณไขว้นะคะคูณไขว้หมายความว่านักเรียนอาจจะต้องจับ 3x เนี่ยมาคู่กับ5แล้วใช้เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะครูก็จะเขียน 3x คู่กับ5นะใช้บวก ต่อมาครูก็จะจับ x เนี่ยคู่กับ1แล้วก็ใช้บวกค่ะ ดังนั้นคำตอบตรงนี้มันจะถูกชัวร์ถ้าเราไปทดเลขแบบนี้แล้วมันถูกตาม step ที่คุณครูสอนนะคะ ขออนุญาตลบกระดาษทดก่อน นะคะ โอเคกี้กี้ขาครูสอนแบบนี้ทันไหมคะลูกเข้าใจไหมคะลูกกี้กี้ช่วยตอบครูนิดนึงจ้ะ
เข้าใจค่ะ
โอเค คนที่สองนะคะมณีเข้าใจไหมคะลูก
เข้าใจค่ะ
ดีมากค่ะลูกทีนี้วิธีการตรวจสอบคำตอบเนี่ยสมมติว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราทดเลขถูกหรือเปล่านะคะวิธีการตรวจสอบคำตอบเนี่ยเราก็อาศัยความรู้ที่ครูเคยสอนไปตั้งแต่ ช่วงโควิดตอนแรกๆที่เราปิดเทอมกันน่ะเราจะทำการใช้ความรู้พหุนามเนี่ยคูณกันนะคะซึ่งเวลาเราคูณย้อนกลับมันจะต้องกลับไปเท่ากับโจทย์เหมือนเดิมนะคะก็คือ 3x คูณกับ x เนี่ยมันจะได้ 3x กำลัง2นะคะลูก ต่อมา 3x มาคูณกับ1ก็ได้ 3x จดไว้ก่อนนะคะต่อมา5คูณ x ก็ได้ 5x ซึ่ง 5x บวกกับ 3x ก็จะได้ 8x ตรงกลางถูกต้องนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็น 5 คูณกับ 1 ก็ซึ่งได้ 5 นะคะ ซึ่งเราคิดถูกมันก็จะเป็นจริงนะคะ โจทย์จะเท่ากับคำตอบ คำตอบก็จะไปเท่ากับโจทย์นะคะ มันจะไม่มีทางผิดเลย เพราะนั้นเวลานักเรียนทำเนี่ยอาศัยที่มันแม่นๆ เพราะว่าคณิตคิดเร็วครูเนี่ยคงจะไม่มีเวลาให้เรียนไปตรวจสอบคำตอบถูกข้อนะคะ เพราะนั้นนักเรียนขอให้นักเรียนคิดเลขให้เท่ากันแบบ ทดเลขมาให้แม่นเลย อาจจะช้านิดนึงนะคะเสี้ยววินาทีนึงมันอาจจะไม่ได้เสียเวลามากนะคะ แต่ขอความแม่นยำอ่ะทีนี้ข้อ2เนี่ยพอดูโจทย์ปุ๊บเนี่ยครูเห็นว่ามันมีตัวร่วมนะคะ มีเลข 4 ข้างหน้า x กำลัง2มีเลข 10 หน้า x แล้วก็มีเลข 6 เนี่ย มันเป็นเลขคู่หมดนะคะ ถ้าเรียนเจอโจทย์สไตล์เนี่ยครูยังไม่ให้เรียนแยกเลย เพราะว่าตัวเลขมันจะเยอะมาก เราจะทำการดึงตัวร่วมที่เอาแม่2เนี่ยออกไปก่อนนะคะ ครูจะเขียนด้วยปากกาสีม่วงนะคะ เอาละดึงแม่2ออกก่อนเนาะ เพราะนั้นดึง 2x ก็จะเป็น 2x กำลัง2นะคะ บวกด้วย 5x แล้วก็บวกด้วย 3 โอเค แล้วเราจะเขียนเท่ากับเชื่อมนะคะ โอเค หลักการต่อไปเราก็เขียน 2 ข้างหน้ารอนะคะ ถ้าเราไม่ดึง 2 ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าคำตอบที่เราตอบอ่ะมันไม่สุดหมด เราจะต้องดึงให้สุดนะคะ คำตอบข้างหลังก็จะเป็น 2 เล็บ เราก็เขียนรอเนาะ ซึ่ง 2x กำลัง2แยกเป็นก็เป็น 2x คูณกับ x นะคะทีนี้เราก็เริ่มมาทดเลขละ เนื่องจากเรายังไม่เชี่ยวชาญนะคะ เราจะมาทดเลขข้างล่างด้วยปากกาสีม่วง ทดเลข เอาล่ะ 2x คูณกับ x ได้ 2x กำลัง2เนาะ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มมายิ้มหวานละ เราจะสนใจแค่บวก3นะลูก เราไม่สนใจบวก6ละ เพราะว่าเราดึงตัวร่วมไปแล้วล่ะ ให้มันเลขมันน้อยลงมันจะได้คิดง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราต้องดูนะคะว่าตัวกลางเราต้องการบวก5นะคะ เราก็เลยมาใส่3ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาใส่1ตรงนี้ เหตุผลที่ใส่3กับ1เพราะว่า1คูณ3มันถึงได้3นะคะขีดเส้นใต้ปิดนะ แนวดิ่งจับมาคูณกัน แนวดิ่งจับมาคูณกันนะคะ ตัวกลางเราต้องการบวก5ปุ๊บ เพราะนั้นเราก็ใส่บวกไปทั้งคู่นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการแบบไขว้กันนะคะ เวลาเราไขว้กันเนี่ยเราก็จะเอา 2x นะมาคู่กับ3นะ แต่เราฝากเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ ต่อมาเราจะจับ x คู่กับ1นะ แต่เราใส่บวกตรงนี้นะ โอเค เพราะนั้นก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายละค่ะ โอเคสำหรับเด็กบางคนบอกว่าครูขาถ้าหนูสลับที่กันมันจะผิดไหมคะ สลับที่กันกรณีไหนนักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะลูก ครูเขียน x ถ้ามีเด็กคนหนึ่งเขาบอกว่าครูขาหนูก็คิดได้เหมือนครูค่ะ3คูณ1หนูก็ได้3แต่หนูดันมาใส่3ตรงนี้นะคะ ทีนี้หนูคูณกันเสร็จเนี่ยมันได้ 6x ค่ะครู แต่คูณกันเสร็จอันนี้มันได้ x เดียวครูขาแต่ว่าเครื่องหมายครูมันเป็นบวกใช่ไหมคะลูกแต่หนูคิดในใจแล้วครู 6x พอลบ x มันก็จะได้ 5x ครูก็ใส่ตรงนี้ เป็นบวกแล้วนี่เป็นลบ เพราะนั้นนักเรียนดูปากกาสีเขียวที่ครูตอบนะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนช่วยครูคิดนะว่าสิ่งนี้มันถูกหรือเปล่า จะมีเด็กบางคนเข้าใจผิดแบบนี้ ปากกาสีเขียวนะคะลูก เด็กคนนี้เขาตอบว่าเขาก็ทำเหมือนครูเป๊ะเลย ก็จะเป็น 2x ลบ1นะคะ แล้วไปคูณกับ x บวก3เอาล่ะครูต้องถามนักเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่ครูจะเฉลย สปายจ๋าปากกาสีเขียวถูกไหมจ๊ะ
ไม่ถูกค่ะ
สาเหตุที่ไม่ถูกเนี่ยลองแชร์ความคิดเห็นให้เพื่อนดูสิคะลูกเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่ากระจายข้างในมาแล้ว มันจะไม่ได้เป็นบวก3ค่ะ ตัวเลขข้างหลังมันจะได้เป็นลบ3
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยนะคะ อันนี้ปลอดภัยที่ตัวกลาง แต่ตัวท้ายเขาเรียกว่าผิด เพราะว่าเมื่อเรากระจายแบบที่สปายบอกนะคะนักเรียนดูไฮไลท์ครูนะ เอา-1นะคะ สีฟ้านะลูก ไปคูณกับบวก3นะ มันจะได้-3ซึ่งมันขัดกับโจทย์ตอนแรกที่เราต้องการ โอเค ทีนี้ครูถามทุกคนเลยที่ตอนนี้มาออนกับครูนะ ออนไลน์กับครู ตรงนี้ประเด็นตรงนี้ทุกคนเข้าใจไหมคะ ให้ตอบว่าเข้าใจหรืองงค่ะ 1 2 3
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
2คนเองที่เหลือค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอเค3คนที่เหลือช่วยกันตอบหน่อยลูกให้มีส่วนร่วมนิดนึง
เข้าใจค่ะ
โอเคขอบใจมากนะ ไม่เราจะแบบจะมีสักพักหนึ่งที่ครูถามแบบว่าทุกคนเลยนะ ช่วยกันเปิดไมค์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ใช้ไมค์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะลูกจะพิมพ์แชทมาก็ได้ว่าเข้าใจค่ะครูดีมากเลยนะคะโอเคครูลบกระดาษทดออกก่อนนะ ตอนนี้เราทำมาถึงข้อที่2แล้วนะ ทีนี้ครูจะเลื่อนมาข้างล่างๆบ้าง เรามาดูข้อไหนที่มันดูเลขเยอะๆนะคะทีนี้เรามาดูข้อ 22 เนาะเริ่มเลขเยอะเนาะทีนี้ข้อ 22 เนี่ยถือว่าเลขเยอะแต่ว่ามันมีตัวร่วมจ้ะ นักเรียนลองคิดง่ายๆนะลูกมี 16 มี 28 แล้วก็มี 6 เนาะนักเรียนตัวร่วมเนี่ยที่สามารถดึงมาได้สูงสุดเนี่ยคือเลข2ถูกไหม ไม่มีอะไรดึงมามาก3ก็ดึงไม่ได้เนาะเราดึงสูงสุดคิดอะไรไม่ออกเราดึงแบบเอาง่ายๆก่อน2ถ้า2ดึงแล้วไม่สุดก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะคะครูคิดแบบง่ายๆเลยครูชอบคิดถึงเลขคู่ที่สุด ที่น้อยที่สุดก็คือเลข2เนาะเอาล่ะ2คูณกับอะไรได้ 16x เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็น2คูณ 8x กำลัง2นะคะ ต่อมาจ้ะทีนี้2คูณอะไรถึงได้28เหมือนเดิมก็จะเป็น 14x ค่ะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวครูคิดเลขผิดนักเรียนทักบอกครูได้เลยนะคะไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดต่อนะคะ โอเคครูก็จะได้แก้เลยต่อไป2คูณอะไรได้6นะคะก็จะเป็น3โอเคสำหรับข้อนี้ถ้าเราวางกรอบในการตอบนะมันก็จะมีค่าเท่ากับ2เปิดวงเล็บ นะคะครูเขียนวงเล็บรอไว้ก่อน อ่ะทีนี้แต่ข้อนี้มันจะเริ่มยากแล้วเหตุผลที่มันยากปุ๊บมันจะเป็น8นะคะ8มันมีหลายคู่มากๆเลยว่าอะไรคูณกันมั่งได้8ก็จะมี1คูณ8ได้8นะคะ4คูณ2ได้8นะคะโดยที่ครูพูดนะตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงการสลับที่การคูณในตัวมันเองนะสมมติครูคิดอะไรไม่ออกครูชอบคู่นี้มากเลยนักเรียนครูชอบ4กับ2นะคะถ้าไม่ได้ครูค่อยมาคิดแต่ว่าไม่ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยถ้าเรียนทำโจทย์ครูเยอะๆนะ นักเรียนก็จะแบบเก่งกว่าครูมากๆเลยนักเรียนจะมองแป๊บเดียวแล้วก็หลุดนะคะว่าคิดยังไงให้มันได้คำตอบให้มันตรงกับโจทย์นะคะต้องอาศัยประสบการณ์ทำโจทย์นะคะอ่ะทีนี้ครูจะทดเลขด้วยปากกาสีเขียวนะคะแถวๆนี้แล้วกันเดี๋ยวครูลบออกนะลูกนะครูก็จะลองใช้ 4x นะคะคูณกับ 2x นะคะซึ่ง 4x เนี่ยคูณกับ 2x ได้8นะคะต่อมาครูมาสังเกตตัวท้ายก็คือบวก3เนาะซึ่ง3มันง่ายมากเลยสมมติครูวางมั่วซั่วก่อนอ่ะ3คูณ3คูณ1ได้1นะคะอ่ะครูขีดเส้นใต้ปุ๊บอันนี้ได้ 4x อันนี้ได้ 6x โอเคทีนี้ 4x กับ 6x เนี่ยไม่มีทางที่จะทำอะไรกันด้วยเครื่องหมายบวกหรือลบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วมันได้14ตัวกลางเพราะนั้นคู่ที่เราวางตัวนี้เขาเรียกว่าไม่ถูกต้องนะคะนักเรียนจะต้องสลับที่ใหม่ ทีนี้เวลาสลับที่ใหม่ครูก็ลองสลับใหม่นิดนึงนะคะลองเอา3มาวางตรงนี้นะคะแล้วลองเอา1มาวางตรงนี้นะคะนักเรียนเริ่มจะยิ้มหวานในใจละว่า4คูณ4คูณ3เนี่ยมันได้ 12x นะคะแล้วก็ 2x คูณกับ1เนี่ยมันจะได้ 2x นะคะซึ่งถ้าครูใส่บวกทั้งคู่มันก็จะกลายเป็น12บวกกับ2ซึ่งได้14นะคะอ่ะทีนี้เราก็จะทำการ ทะแยงกันเหมือนเดิมหรือไขว้กันเหมือนเดิมนะเราจะจับ 4x นะมาคู่กับ1นะแต่เราใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เราจะจับ 4x มาคู่กับ1แต่ใส่เครื่องหมายบวกนะคะในขณะเดียวกันเราก็จะจับ 2x มาคู่กับ3นะแต่เราใส่บวกนะ 2x มาคู่กับ3นะแต่เราใส่บวกนะเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้อง นะคะไม่เชื่อนักเรียนลองเช็คย้อนกลับดูนะคูณกันเสร็จแล้วมันจะต้องเท่ากับโจทย์นะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีเด็กหญิงคนหนึ่งสมมติเด็กหญิงสมใจละกันนะคะตอบปากกาแดงแบบนี้ นะคะ เด็กหญิงสมใจตอบปากกาแดงแบบนี้นะคะตอบเป็น 8x บวก2แล้วไปคูณกับ 2x บวก3ถามว่าเด็กหญิงสมใจผิดไหมจริงๆไม่ได้ผิดสาระสำคัญทางคณิตศาสตร์หรือ concept คณิตศาสตร์นะคะแต่ว่าผิดนะที่นี้คือเหมือนนักเรียนเนี่ยยังทำมาไม่สุดนะคะคำว่าแยกตัวประกอบนี้ต้องแยกออกมาให้สุดเลยนะคะเพราะนั้นหน้าที่นักเรียนเนี่ยถ้ามีเลข8มีเลข2นักเรียนต้องดึงตัวร่วม2ไว้ข้างนอก โอเค ณัฐยาคะเป็นผู้ช่วยครูนิดนึงเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจประเด็น
เข้าใจค่ะ
โอเคเพราะนั้นหลักการเนี่ยตั้งแต่สมัยครูสอนมาหลายรุ่นแล้วรุ่นพี่ส่วนใหญ่ที่หลุดเนี่ยจะดึงไม่สุดกันซะส่วนใหญ่นะคะเพราะนั้นโจทย์ในคณิตคิดเร็วเนี่ยจะมีหลายๆข้อมากๆเลยที่ต้องดึงตัวร่วมนะคะนักเรียนดึงให้สุดแต่ว่าก็จะมีเด็กบางคนนะคะครูขออนุญาตลบบรรทัดที่ไม่สุดออกก่อน นะคะเด็กบางคนก็ถามครูแบบนี้ครูขาถ้าหนูไม่แยกเหมือนครูแบบนี้ไม่ดึง2มาก่อนหนูคิดอย่างเงี้ยไปเลยมันจะผิดไหมไม่ผิดลูกแต่ว่าภารกิจในการคิดเลขนักเรียนมันจะเยอะกว่าที่ครูคิดนะคะแล้วจะทำให้โอกาสในการคิดเลขผิดมันมีโอกาสสูงนะคะแต่ว่าพอนักเรียนคิดเสร็จนักเรียนก็ต้องมาดึง2ออกอีกซึ่งครูว่าดึงมาตั้งแต่แรกอะภารกิจในการคิดเลขเรามันจะลดลง นะคะลูกโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตผ่านไป ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ครูไม่ได้พิมพ์ผิดนะคะข้อ55เนี่ยมันต้องมี1จริงๆเพราะว่าถ้าไม่มี1ขึ้นมาเนี่ยเวลาครูเขียนโปรแกรมในการสร้างโจทย์มันจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าถ้าไม่ได้เขียนอะไรอ่ะเครื่องของ Excel เนี่ยมันจะอ่านเลขนั้นเป็นเลข0ซึ่ง0คูณอะไรมันก็ไม่มีค่านะคะนั้นขอให้รู้เลยว่าถ้ามี1อยู่ก็คือ x กำลัง2เฉยๆนะคะบวกด้วย 9x แล้วก็บวกด้วย18นะคะโอเค ต่อมาเราจะมาดูข้อที่แบบว่ามี ลบผสมบ้างนะคะ โอเคมันมีข้อนิดนึงนะคะขอข้อ104ก่อนนะคะข้อ104จะประหลาดนิดนึงอันนี้ครูก็ไม่ได้พิมพ์โจทย์ผิดนะคะนักเรียน นะคะจริงๆโจทย์ข้อนี้ถ้าสมมติเราเขียนแบบโจทย์ปกติโดยไม่ได้รันจากโปรแกรมครูนะมันจะเป็น 2x กำลัง2ค่ะนะคะแล้วก็ลบ2ข้อนี้เวลาตอบมันง่ายมากเลยนักเรียนดึงตัวร่วม2ออกก่อนเนาะ ก็จะเป็น x กำลัง2แล้วก็ลบ1นะคะทีนี้เรียนใช้ความรู้ตอนเทอมหนึ่งที่ครูเคยสอนนักเรียนน่ะข้อนี้เราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะซึ่ง1เนี่ยจะเขียนเป็นอีกแบบก็คือ1กำลังสองก็ได้เพราะนั้นข้อนี้เวลาตอบก็คือตอบ2เปิดวงเล็บ2ลบ1คูณกับ x บวก ครูน่าจะพูดผิดเนาะเป็นว่าครูเขียนถูกแล้วกันนะคะขออภัยนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ ชำเลืองมาที่ข้อ102นะคะข้อ102จริงๆถ้าไม่ได้รันโปรแกรมจากโจทย์ครู มันจะต้องเขียนโจทย์แบบนี้มันก็จะเป็น 3x กำลังสองนะคะแล้วก็บวกด้วย x แล้วก็ลบ14โอเคนะคะเพราะนั้นคิดเสร็จเนี่ยมันก็จะได้คำตอบ2วงเล็บเหมือนเดิม นะคะข้อนี้ไม่มีตัวร่วมดึงได้ ครูจะทดเลขด้วยปากกาสีเขียวแล้วเดี๋ยวครูเอาไปเติมนะคะ3x นะคะก็จะเป็น 3x คูณกับ x ทีนี้14ก็จะมีจำนวนคู่ไม่ได้เยอะมากก็จะมีตัวมันเองกับเลข1 14 1นะคะแล้วก็2 7โอเค สมมติครูลองเขียนมั่วๆนะคะเอา2ไว้นี่เอา7ไว้นี่ นะคะโอเคตีเส้นใต้ปิดนะ 3x คูณกับ2ได้ 6x นะคะ7คูณ x ได้ 7x โอเคเริ่มยิ้มหวานในใจละสาเหตุเพราะว่าตัวกลางเนี่ยเราเป็นบวก x ใช่ไหมคะนักเรียน นะทีนี้ครูมีความรู้สึกว่าอันนี้ครูรู้สึกในใจนะ7เนี่ย สามารถทำอะไรกันกับ6เนี่ยแล้วมันมีสิทธิ์เป็น1ตัวกลางตรงนี้เหมือนมีเลข1อยู่เนาะทำอะไรกันนะทีนี้ก็คือใช้เครื่องหมายบวกลบนะคะเพราะนั้นครูก็เลยยิ้มละตรงนี้มันเป็นบวกเนาะเพราะนั้นตัวตั้งเนี่ยก็จะต้องมีค่ามากกว่าตัวลบ นะคะเพราะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายข้างหน้าเนี่ยเลข7เนี่ยคือบวกเครื่องหมายข้างหน้าเลข6เนี่ยคือติดลบนะคะคือลบ 6x เพราะนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการไขว้กันนะคะเราจะจับ 3x เนี่ยมาคู่กับ7 3x นะคะมาคู่กับ7เนาะแล้วเราใส่เครื่องหมายตามนี้จ้ะอย่าใส่เครื่องหมายผิดฝั่งนะลูกนะ โอเคต่อมาเราจะจับ x เนี่ยมาคู่กับ2นะคะลูก แล้วเราจะใส่เครื่องหมายลบค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนครูก็จะลบกระดาษทดทิ้งไปนะคะเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 3x บวก7คูณกับ x ลบ2นะคะทีนี้เริ่มข้อแรกเนี่ยที่มันแบบว่าเริ่มเป็นโจทย์แบบมีติดลบบ้างนะนักเรียนก็จะใช้วิธีการคูณ จากคำตอบไปหากระโจทย์ถ้ามันเท่ากันก็คือถูกต้องนะคะนักเรียนดูนะ เอาปากกาสีม่วงดีกว่านะคะ 3x คูณกับ x ได้ 3x กำลัง2ตรงค่ะเริ่มปลอดภัยละนะคะต่อมา 3x ไปคูณกับลบ2ได้ลบ 6x เขียนก่อนนะคะต่อมา7คูณ x ได้บวก 7x นะคะซึ่งลบ 6x บวกกับ 7x เนี่ยก็จะได้บวก x ตรงกลางถูกต้องนะคะปลอดภัย ต่อมาตัวสุดท้ายแล้วค่ะลูก เราก็จะได้ว่า7คูณกับลบ2เนี่ยได้ลบ14นะคะ ลบ14ถ้าครูวงแบบเนี้ยลบเจอบวกเนี่ยก็ได้ลบ14เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาเรียกว่าเราทำถูกต้องนะคะไม่มีทางผิดเลยถ้าเรียนยืนยันว่านักเรียนจะคิดเลขวิธีเดียวกับครูในกระดาษทด นะคะครูขาแล้วมันคณิตคิดเร็วอะค่ะหนูสามารถทดเลขได้หรอได้ค่ะหรือถ้าสมมตินักเรียนทำไปเรื่อยๆนักเรียนจะแม่นบางข้อไม่ต้องทดเลขก็ได้นักเรียนแค่ใส่วงเล็บแบบนี้รอนักเรียนก็เติมหน้าเติมหลังมันก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงแรกครูก็จะสอนโดยใช้วิธีใช้กระดาษทดเดี๋ยวนักเรียนจะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแบบลองผิดลองถูกนะคะแล้วเดี๋ยวสักระยะหนึ่งครูจะปล่อยเฉลยให้ นะคะลูก โอเคค่ะ ขอเสียงทุกคนที่มาไลฟ์กับครูนิดนึงนะคะครูสอนประมาณนี้อาจจะเร็วครูรู้สึกว่าครูสอนเร็วไปนิดนึงนะคะลูกแต่ว่าถ้าทันก็ตอบว่าทันแล้วก็เข้าใจนะคะถ้าไม่ทันก็บอกว่าหนูงงนิดนึงนะก็บอกว่างงนิดนึงค่ะ โอเคตอบพร้อมกันนะคะนักเรียนเรียนเข้าใจไหมคะทุกคน
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
โอเคครูดีใจมากเลยได้ยินเสียงหลายๆคนครูก็ประทับใจละนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนแล้วไม่เข้าใจนะคะนักเรียนอาจจะยังไม่กล้าบอกครูนะคะเดี๋ยวนักเรียนทักไลน์ส่วนตัวครูมาได้นะคะเดี๋ยวครูจะเป็นคนช่วยกันแก้นักเรียนแก้ปัญหาเองนะคะ โอเค เดี๋ยวนักเรียนรอสักครู่นะคะ